ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ทักทายมาจากโคราชนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับแปดโมงเช้านะครับ เกือบเกือบแปดโมงเช้าจะเคารพธงชาติแล้วนะครับ ที่โคราชก็ท้องฟ้าสดใสวันนี้นะครับ วันนี้ให้เห็นการทำงานให้เห็นเรื่องของโรงเรือนนะครับว่าเราออกแบบและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีนะครับ อย่างเช่นอย่างกรงที่เห็นเนี่ยนะครับ จะได้รับแสงแดดเห็นไหมครับ แหมไก่แจ้ส่งเสียงทักทายนะครับ ก็คือจะได้รับแสงแดดจาก ธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องปล่อยออกมาเห็นไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่เรามีแล้วก็ ประยุกต์จากทำใช้ประโยชน์จากธรรมชาติพลังงานจากธรรมชาติ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคทำให้ไก่สดชื่นนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับตัวไก่ด้วย แต่ก็ต้องในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แค่ประมาณช่วงเช้านี่แหละ เดี๋ยวแดดมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เท่ากับเราไม่ต้องไปปล่อยไก่เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ดูคือเรื่องของบริเวณด้านล่างนะครับ เราทำให้ปิดซะ ปิดแบบนี้ซะเนี่ยนะครับ พอเราปิดแบบนี้ไก่ก็จะไม่เข้าไป หรือสิ่งสกปรกก็จะไม่เข้าไป เวลากวาดทำความสะอาดก็จะกวาดง่ายนะครับนั่นคือการที่เราปรับ วางแผนการทำงานให้ดีนะครับ เนี่ย ก่ออิฐขึ้นมาแล้วก็เทพื้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเวลาล้างทำความสะอาดก็จะง่ายนะครับ นี่ก็คือจุดเล็กๆน้อยๆในการออกแบบโรงเรือนนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราแสงแดดมันส่องเข้ามา เราเปิดเปิดด้านบนเนี้ยให้แสงแดดลอดเข้ามา เห็นไหมครับ มันก็ทำให้ได้ประโยชน์เรื่องของอากาศถ่ายเท เรื่องของการหมุนเวียนของอากาศก็ดีนะครับ แล้วก็ ดูแลง่ายนะครับ นี่ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวที่โคราชนะครับ ก็มา มาเที่ยวชมไก่แจ้สวยๆได้ แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้แบบไหนยังไงก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ เราจะส่งคลิปวิดีโอให้ทางข้อความเป็นตัวไก่ หลากหลาย ลักษณะแล้วก็ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ